โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน หน้าช่องตัวเองนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำการชี้แจงเกี่ยวกับช่องนี้นะครับ ก็เราก็จะเป็นการมันบอกอะไรหลายๆอย่างด้วย นะครับ ขอโยกแป๊บ ให้ไมค์มันใกล้ปากนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าช่องนี้นะครับ โอเค วันนี้จะมาเหมือนทำการ เป็นการชี้แจงไปในตัวสำหรับช่องนี้เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะ แล้วก็คือจะรีบทำรีบอัดเลยนะครับรีบอัดรีบตัดแล้วก็ลงให้เร็วที่สุดเลยนะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับ ก็ทำมา2015 ก็ประมาณตอนนี้คือจะ7ปีละนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหา มันเป็นงานเหมือนงานอดิเรกมากกว่า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คลิปมันก็มาเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดคือโปเกโต้65 ที่ลงไปเมื่อวาน นะที่ลงไปเมื่อวาน น่าจะเมื่อวานวะไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเมื่อวานนะวันจันทร์นะวันนี้วันอังคารโอเค ก็อย่างที่ลงไป โปเกโต้65 ที่ลงไปนะครับ แล้วก็ชาลีแดน ซึ่งชาลีแดนเนี่ย อันนี้คือจงใจลงวันเสาร์นะครับ เนื่องจากว่าวันเสาร์มันไม่มี What on Week นะครับ มันไม่มี ก็เลยลง ชาลีแดนให้ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดช่วง Gravity พอดีเลยลงไปก่อนละกันนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ แฟร์ดีนะครับ แล้วก็มีfeedback มาก็ถือว่า thank you นะครับ โอเค ก็จะมาพูดถึง เรื่องคลิปเลยดีกว่านะ ตี playlist ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ไปหมดนะครับ โอเค อย่างแรกคือตอนนี้จะเป็น playlist ใหม่ ซึ่งเป็น Fortnite นะครับ Fortnite ก็จะลงทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนกดดูตรงนี้ได้ไหมโอเค nice ก็ Fortnite เนี่ย จะลงวันพฤหัสนะครับ ซึ่งตอนนี้มี 8 ตอนละกำลังอัดกำลังตัดอะไรประมาณนี้อยู่นะครับ แล้วก็คงจะมีประมาณ 8-9 ตอนนั่นแหละ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็จะลงทุกวันพฤหัสตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะลงไป ส่วนเกม Second Extinction เนี่ย ก็หยุดลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีคนเล่นละ <coughs> ตอนนี้คือคนที่มีเกมมีแค่ผมกับไอ้ต้มนะครับ ซึ่งตอนนี้คือขี้เกียจเล่นแหละ ก็เลยค้างไว้ที่นี่แล้วกันนะ ตอนนั้นก็จะลงวันอาทิตย์บ่ายโมงนะครับFortnite ลงวันพฤหัส4โมง นะ ส่วน Apex Legends ตอนนี้ Apex Legends ค้างวันที่ 18 part ก็ค้างไว้เท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นแล้ว ไม่มีคนเล่นละ ก็ค้างวันที่ 18 part นะครับ ลงวันพุธ4โมงนะ ส่วนรีวิวรถถัง รีวิวรถถังเนี่ย ก็จะทำการลงวันจันทร์ตอนบ่ายโมง หรือไม่ก็4โมงนะครับ แล้วแต่อยากจะลงนะครับไอ The Hunter Call of the Wild อันนี้หยุดลงแล้วเนื่องจากว่าเกมมันบั๊กเกินนะครับ เล่นในเซิร์ฟนะ ส่วน Minecraft Minecraft ทิ้งละ Back 4 Blood อันนี้เป็น beta ไม่เกี่ยวนะครับ What on Week What on Week ก็เดี๋ยวตอนนี้คือมีตอนใหม่แล้วนะครับ ก็อยู่แล้ว ตอนที่ 41 ตอนนี้กำลังจะทำตอนที่ 42 พอดีนะครับ โอเค ก็อันนี้คืออาทิตย์นี้ก็ยังจะมีอัพเหมือนเดิมนะครับ Dead by Daylight ขี้เกียจตัดนะครับ Phasmophobia เลิกเล่นนะครับขี้เกียจเล่นเกมผีนะ ส่วน Apex อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ส่วนอื่นๆก็ยังคล้ายๆแบบเดิมนะ แบบนี้ก็ยังเป็น playlist เก่าๆดูได้แต่ playlist บาง playlist ก็ดูไม่ได้นะครับ นี่ก็คลิปแรก Modern Combat 5 Online เก่ามากๆ 7 ปี <laughs> คลิปแรกในช่อง โอเค อันนี้เป็นเกี่ยวกับคลิปในช่องนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอัพมาเรื่อยๆนะครับ ในสัปดาห์หนึ่งก็จะประมาณ 3-4 คลิปประมาณนั้นนะ แล้วก็มีอันนึง ตอนนี้คือในช่องนี้ ผมจะไม่ค่อยที่จะมาสตรีมในช่องนี้แล้ว เนื่องจากว่าอยากให้ช่องนี้เป็นช่องที่ลงคลิปอย่างเดียวนะครับ เน้นที่ลงคลิปอย่างเดียวไปเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะเลยเปลี่ยนเป็นไปสตรีมที่ Facebook แทนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในเว็บไซต์เนี่ย ในเบราว์เซอร์เนี่ย สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นไปที่เพจเลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนถูกใจอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือแบบ คือผมก็มาลงแบบมาเล่น Genshin ตอนนี้คือเล่น Genshin อยู่ บางทีก็ลงแรงบ้างประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ยังมี State of Decay เดี๋ยวจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี mod แปลไทยอยู่ แต่เขาแปลไทยได้นิดหน่อยนะ ซึ่งก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งนะครับ แล้วก็จะมีลงจำพวกมีมอะไรพวกนี้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่เก่ามาก 2 ปีที่แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเพจนะ ซึ่งก็จะพยายามมาสตรีมบ่อยๆนะครับ แต่คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ทำคลิปอยู่ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลามาสตรีมหรอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่คือ Valorant นะครับกำลังอัดนะก็ไม่ใช่กำลังอัดหรอกกำลังตัดอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้คือผมก็มาคือสตรีมเนี่ยจะลงใน Facebook ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในสตรีมครั้งล่าสุดในสตรีมนี้ ในสตรีมนี้ก็มีเขาบอกว่าทำไมไม่พูดเลยหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ ต้องขออภัยด้วยที่ว่าผมไม่ได้พูดเลยนะครับ เนื่องจากว่าคือเวลาถ้าเกิดว่าผมเล่นแบบจริงๆจังๆอ่ะผมจะไม่ค่อยพูด คือผมจะโฟกัสไปที่เกมมากกว่านะครับ คือการสตรีมกับการอัดคลิปที่จะเอามาลงเนี่ย คือการทำคลิปลงกับการสตรีมมันเหมือนเป็นคนละคนเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะพูดเยอะมากนะ จะพูดแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าสตรีมจริงๆเนี่ย ผมจะเป็นคนที่พูดน้อยน้อยมากๆนะครับ เนื่องจากผมจะโฟกัสให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็เลยมันแบบมันจะคือนั่นได้อย่างเสียอย่างมันนั้น แล้วก็วันที่อัดมันเป็นวันที่ 12 ซึ่งคือผมไม่ได้ไปไหนช่วงสงกรานต์นะครับ พ่อก็เลยซ่อมบ้าน ซึ่งผมก็เลยแบบคือไม่ได้อยากไปรบกวนอะคือไม่อยากรบกวนอะไรมากก็เลยเราก็เงียบๆไปด้วยประมาณนั้นนะครับ คือหลายอย่างทำได้หลายอย่างนะครับ วันหยุดสงกรานต์นี่คือแบบซ่อมเสียงดังก็เลยไม่สตรีมแล้วกันจะสตรีมก็จะมีแต่ในเพจก็กลับมาในวันที่ 13 ตอน 3 ทุ่ม มันก็จะเงียบหน่อย แต่ก็ไม่พูดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจพูดแล้วก็ ถ้าเกิดว่าพูดอ่ะมันเจ็บคอจริงๆ คือถ้าเกิดว่าผมพูดเยอะประมาณแบบชั่วโมง2ชั่วโมงก็คอแตกแล้วไม่ไหวละแสบคอไปหมดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น่าจะพอเคลียร์กันบ้างนะครับ ก็นี่ยังสามารถที่จะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะ คือไม่รู้ว่าจะถามอะไรนะครับ ก็เรียกว่าถามเกี่ยวกับเกม World of Tanks ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ในเพจคิดทำไมนะครับ คิดทำไม โอเคถูกแล้วน่าจะไม่รู้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะก็ประมาณนี้นะครับเพจนี้ รูปปกมันก็จะนะคือขี้เกียจทำใหม่ละอันนี้คือทำมาตั้งแต่เปิดช่องขี้เกียจมาก <laughs> ขี้เกียจทำใหม่นะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ จะคุยแต่คือแนะนำว่าเป็น World of Tanks อย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ แต่จริงๆพิมพ์ในช่องคอมเมนต์แบบเนี้ยผมตอบง่ายกว่านะเพราะมันตอบในมือถือได้ นะไม่ต้องอะไรมากกดจึ๊กเดียวแล้วก็มาตอบได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่านะ ถ้าเกิดว่า มาลงในอันนี้เลยนะครับ ก็จะสบายนะสบายมาก จะสะดวกกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า มาพิมพ์ในช่องคอมเมนต์เลยนะผมก็จะตอบได้เลยทันที นะครับพอตอบแล้วผมก็จะติ๊ก อันนี้ติ๊กหัวใจไว้นะถ้าเกิดว่าผมอ่านนะ แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจผมก็จะกดติ๊กไลค์ให้ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมจะรีบลงภายในวันนี้ เพื่อเป็นการชี้แจง นะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับและที่สำคัญคือ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็คือการสตรีมเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดเลยพูดน้อยจัดเลย นะหรือว่าบางทีการเล่นกับเพื่อนก็พูดน้อยนะครับ ยกเว้นการอัดคลิป ถ้าเป็นการอัดคลิปเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องพูดออกมา มันไม่ใช่การ showcase นะครับ โอเค ไปจริงๆละเอาไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ โอเค บ๊ายบาย